สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปดูbrand new ของทาง Citizen กันนะครับ ตัวนี้จะว่าเป็นหนึ่งในอัตโนมัติที่ กระแสหรือว่าหน้าตาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากนะครับ วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าสีดำนะครับ จริงๆอาจจะมีค่อนข้างที่จะหลากสีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันต้องเอามาชนกับตัว Five Sport แน่นอนนะครับของทาง Seiko นะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยถ้าใครดูจนถึงนะ ผมจะเอามาประชันกันให้แบบให้เห็นเลยว่ามันมีดียังไง แล้วก็ทำไมถึง Citizen ตัวนี้ถึงน่าเล่นมากกว่านะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะลงลึกกันนะ เราไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อน ตัวนี้นะครับขนาดตัวเรือนของเขาเนี่ยอยู่ที่ไซส์ 43 นะครับ ขนาดตัวเรือนผมหมายถึงว่าตัวเรือนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางตัวเรือนหรือว่า diameter ตัวเรือนอยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับ หน้าปัดคือส่วนของหน้าปัด ตัวเรือนคือส่วนของตัวเรือนนะครับ เราต้องแยกกันนะครับ เวลาเพื่อนๆถามหน้าปัดเนี่ยผมจะวัดตรงนี้ให้นะครับ ไม่ใช่วัดตัวเรือนนะ ซึ่งเราต้องดูดีๆด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหูสายตัวนี้จะใช้ขนาด 22 lug to lug ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 50 มิลหรือว่าหูสายถึงหูสายนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 190 กรัมนะครับ ความหนาของเรือนนี้อยู่ที่ 12.4 ตัวนี้จะมาเป็นกระจก crystal glass นะครับ หรือเราจะเรียกว่ามันเป็น hardlex นั่นแหละนะครับ ถ้าเราแกะออกมาดูเนี่ยความแข็งความหนาการเคลือบแข็งหรือว่าการทำตัวกระจกมาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับ hardlex ก็คือ แต่ก็เปลี่ยนได้ไม่แพงนะครับ ตัวนี้จะเดินเครื่องมาด้วย caliber 8210 นะครับ ตัวนี้เป็นกลไกยอดฮิตของทาง Citizen เลยนะครับ ขึ้นลานผ่านเม็ดได้ การสำรองพลังงานอยู่ที่ 40 ชั่วโมง แต่จุดเด่นจุดหลักของทางเครื่องตัวนี้ก็คือเวลาเราดึงเข็มดึงเม็ดออกมาเนี่ย เข็มมันจะไม่แฮกนะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ อาจจะ ยังไงอะคือมันอาจจะไม่ให้เข็มบางทีเราอาจจะต้องดูแบบประมาณช่วงนี้นะผมบอกได้เลยว่าเครื่องไหนที่แบบมีกลไกการทำงานที่ขึ้นลานผ่านเม็ดได้ การสำรองพลังงานที่เยอะๆ แล้วก็สามารถให้เข็มวินาทีหรือว่าหยุดเข็มวินาทีได้เนี่ยมันมักจะได้เปรียบ แต่ถ้าดูในทางเทคนิคจริงๆนะการให้เข็มได้กับทำไม่ได้เนี่ยแทบไม่มีความแตกต่างในเครื่องกลไกอัตโนมัติเลยนะครับเวลาเราตั้งนาฬิกาอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องเข็มชั่วโมงเข็มวินาทีเนี่ยต้องหยุดนิ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเอาตำแหน่งเข็มยาวเข็มนาทีก็โอเคแล้วนะครับ เพราะยังไงเนี่ยนาฬิกาอัตโนมัติก็มีคลาดเคลื่อนนะครับ ใครที่แบบว่าอยากเอามาตั้งนาฬิกาแบบอัตโนมัติเนี่ยให้เข้ากับนาฬิกาดิจิตอลพอเพื่อนๆตั้งวินาทีได้เป๊ะทุกอย่างนะครับ ไม่นานนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ยังไงมันก็ต้องคลาดเคลื่อนกันอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นกลไกอัตโนมัติ มันจะไม่เดินตรงเป๊ะๆนะครับ อันนี้ก็ผมว่าไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเข็มวินาทีว่ามันจะดึงเข็มดึงเม็ดแล้วมันจะแฮกไม่ได้หรือว่ามันได้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ กลไกตัวนี้เหลือเฟือนะครับ เหลือเฟือเลยนะครับ ตัวนี้จะมากันน้ำที่ 100 เมตรนะครับ สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือมันเป็นตัวเรือนไซส์ใหญ่ แล้วก็ตัวหน้าตาของเขาเนี่ยค่อนข้างหล่อนะครับ เราสังเกตเห็นอย่างแรกที่เห็นชัดเจนเลยคือขอบ bezel กับตัว chapter ring เนี่ยมีความที่จะมาคู่คี่กันสุดๆนะครับ คือมันดูเหมือนนาฬิกาหน้าปัดเล็กนะครับ ตัวด้านในเนี่ยมันเหมือนเล็กนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันดูรวมๆแล้วเนี่ยมันก็มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะโอเคใหญ่สมควรเลยนะครับ แต่ก็แฝงไปด้วยนาฬิกาแบบ ขนาดเล็กหน้าปัดแบบไม่ใหญ่มาก มันมีเสน่ห์ทั้งการที่เราใส่อยู่บนข้อมือนะครับ แล้วก็การมองนะครับ การมองของเรือนนี้เวลาเรามองเวลาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันมาด้วยเข็มชั่วโมงที่มีขนาดใหญ่กับเข็มนาทีที่ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากเลยนะครับ ตัดขอบมาสีแดงนะครับ ตัวนี้ในตอนกลางคืนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็น lumibrite ที่ชัดสุดๆนะครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนนะครับยกเว้นในช่องตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับจะไม่แสดง แต่นอกนั้นอ่ะผมบอกเลยว่าชัดเจนสุดๆ แล้วก็สิ่งที่มันน่าสนใจอีกอย่างนึงก็คือในตำแหน่ง lume ต่างๆเนี่ยการทำงานเนื้องานของทาง Citizen เนี่ยผมว่าเรือนเนี้ยไม่เป็นรองกับแบรนด์ญี่ปุ่นแบบ 2-3 หมื่นเลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่ง lume ต่างๆเนี่ยการตัดขอบของเขาการทำตัว lume ตำแหน่งชั่วโมงต่างๆเนี่ยผมว่ามันมี detail ที่ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ แล้วผมชอบเจ้าตัวตำแหน่งช่องวันที่มากๆเลยนะครับ มันมีการเล่นขอบสีขาวมาด้วยนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจานวันที่จะเป็นสีขาวนะครับ มันก็เล่นขอบมาด้วยนะครับ คือมันคล้ายๆว่ารุ่นนี้มันค่อนข้างที่จะใส่ใจในรายละเอียดพอสมควรเลยนะครับ มันเกินราคามากๆเลยนะครับ ราคาเรือนนี้นะครับจะอยู่ที่ราคาป้าย 1,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเรามาดูไล่มาดูในส่วนของตัวขอบต่อเนี่ย เราจะเห็นเนื้องานของรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะพิถีพิถันแล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ตัวนี้ขอบ bezel จะมาเป็นลักษณะเป็นสเตนเลสแบบ ออกงานแบบขัดแบบหยาบๆหน่อยหนึ่งแต่แฝงไปด้วยความเงานะครับ ถ้าจะบอกว่ามันเป็นสเตนเลสแบบ การขัดแบบหยาบๆแบบด้านๆอย่างเงี้ยเราก็บอกได้ไม่เต็มปากเต็มคำนะครับ เพราะว่ามันมีในส่วนของความเงาความด้านเนี่ยอยู่ในกลมกลืนกับเนื้องานไปเลย ถ้าใครเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆไปดูตัวจริงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเค น้ำหนักของเขาที่ผมบอกเนี่ยอยู่ 190 กรัม ผมว่ามันน้ำหนักคือแบบมันใช่เลยนะครับ มันมีน้ำหนักที่ทะมัดทะแมง เวลามันอยู่บนข้อแขนเนี่ยผมว่าน่าจะใส่กระชับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีระดับขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Crown Protect Crown ต่างๆเนี่ย ตัว crown เนี่ยก็ไม่ใหญ่ตามตัวเรือนนะครับ ก็เม็ดของเขาเนี่ยก็มีขนาดพอสมควรนะครับ เพียงพอต่อการหมุนนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะหมุนมือเล็กหรือว่ามือใหญ่เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าการปรับตั้งวันที่ของเรือนเนี่ยทำได้อย่างสบายๆนะครับ การใช้งานปรับตั้งเสร็จเราก็กดเข้าไปเพียงเท่านี้ก็จบนะครับ ไม่มีการ เก็บเม็ดเก็บเกลียวอะไรจะไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า protect ตัวเม็ดได้ค่อนข้าง work มากๆตัว lug to lug ที่ผมบอกมาเนี่ยอยู่ประมาณ50 มิลเนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาแบบไซส์ 43 หูสายถึงหูสายหรือว่า lug to lug เนี่ยอยู่ 50 ผมว่ามันก็กำลัง พอดีนะครับ ไม่ดูยามหรือว่าไม่ดูสั้นจนเกินไปนะครับ แล้วก็พอมาดูตัวสายเนี่ยก็ให้ feeling เหมือนพวกไฟสปอร์ตนะครับ มีการขัดสแตนเลสมาแบบค่อนข้างที่จะออกด้านๆนิดๆนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือว่าตัวสายของตัวเนี้ยจะมีมาเป็นสแตนเลสแบบตันทั้งหมดนะครับ คือมันดูเกินราคาไปมากๆจริงๆนะครับสำหรับเรือนนี้นะ คือโอเคสุดๆเลยนะครับ ตัวเรือนคือแบบคมงานคมงานชัดมาก มาพร้อมกับบานพับแบบบีบนะครับ มาอยู่ในพิกัด 100 เมตรนะครับ ก็ให้เป็นบานพับแบบบีบมานะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับรุ่นนี้ ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหานาฬิกาที่มันคุ้มราคาคุ้มค่านะ Citizen รุ่นนี้ตัวสปอร์ตตัวใหม่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเค ใครที่ไม่ชอบสีดำลองดูเป็นสีเขียวสีส้ม โอ้โหสีน้ำเงินคือมีหลากหลายสีมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่พอนะครับทาง Citizen ก็ไม่ใช่ออกมาเป็นเพียงแค่ตัวอัตโนมัติตัวเดียวนะครับก็ยังมี ตัว chronograph มาด้วยนะครับนี่นะครับตัว chronograph นี่ก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแต่จะเป็นการเดินเครื่องโดยใช้ถ่านนะครับตัวนี้จะมีตัววันที่ออกมาเป็นคล้ายๆเป็นแบบ Big Date ด้วยนะครับใครที่ต้องการดูวันที่ชัดๆนะครับแล้วต้องการฟังก์ชันจับเวลาเนี่ยผมว่าเรือนนี้ โอ้โหแบบชัดๆเลยนะครับคือสวยงามแล้วก็มองเวลาง่ายนะครับตัวเรือนทำออกมาเป็นสีดำนะครับมารูปแบบกับสาย ซิลิโคนสีดำนะครับแล้วก็ยังมีอีกแบบนึงนะครับที่มาคู่กันกับตัวอัตโนมัติก็จะเป็นตัวรุ่นนี้นะครับตัวนี้ก็จะคือจะทำมาล้อกันเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นกลไกการใช้ถ่านนะครับแต่ว่ามาเป็นอัตโนมัตินะครับซึ่งราคาของเขาเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็อยู่ประมาณหมื่นนิดๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดแล้วก็ราคาไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ถือว่ามีความหล่อที่ แบบโอเคเลยอะครับคือมันดูแบบสมราคาดูแบบเกินราคาแบบคือมันน่าเล่นอะใครที่กำลังมองหานาฬิกาที่แบบใส่แบบไม่แพงมากแล้วก็อยากได้ตัวเริ่มต้นที่แบบดูได้เยอะๆหน่อยเพราะว่าในคอลเลกชันใหม่ของทาง Citizen เนี่ยโอเคเลยนะครับโอเคเลยนะครับตัวนี้จะมาอยู่ในราคาที่ 10,000 กับ 500 เองนะครับอย่างตัวอัตโนมัติที่เราดูเมื่อกี้ 10,900 นะครับแล้วก็ตัวรมดำนี่ก็อยู่ประมาณหมื่นเหมือนกันนะครับอยู่ประมาณหมื่นเหมือนกันนะครับ 10,500 นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมดของทางตัวใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมีโบนัสให้ก็คือว่าผมจะเอามาเทียบกับตัว Five Sport ให้นะครับตัวนี้คือ Citizen ตัวใหม่นะครับแล้วก็ตัวที่ผมพูดถึงก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับตัว Five Sport ของทาง Seiko นะครับถามว่าเครื่องนะครับถ้าพูดถึงเครื่องนะกลไกอัตโนมัติทั้ง2เรือนนี้การสำรองพลังงานอยู่ในระดับเดียวกันอยู่ที่40 ชั่วโมงเหมือนกัน ตัวเรือนของทาง Five Sport เนี่ยอยู่ที่ 42.5 นะครับ lug to lug ตัวนี้จะอยู่ที่ 45.5 นะครับมันเลยทำให้ตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยเหมือนมันจะเล็กนะครับแต่มันก็อยู่ในระดับใกล้กันนะเอาจริงๆตัวนี้ 42.5 ตัวนี้ 43 นะครับเอาจริงๆถ้าเกิดเราถามกันจริงๆถ้าเราดูเราก็รู้แล้วว่า Five Sport เนี่ยมีขนาดเล็กกว่าแต่ถ้าเกิดเรามาวัดกันจริงๆเนี่ยอยู่ในระดับที่ใกล้ๆกันเลยนะครับส่วนน้ำหนักของทาง Five Sport เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ169 กรัมหรือประมาณ170 กรัมนะครับตัวนี้จะ190 กรัมนะครับอันนี้คือลักษณะภายนอกพอเรามาดูกลไกกันบ้างนะครับกลไกการทำงานของทาง Citizen เนี่ยจะเดินเครื่องด้วยอย่างที่บอกเนาะ Caliber 8210 นะครับการม้วนลานเนี่ยจะม้วนลานฝั่งเดียวแต่ถ้าเป็น Caliber CR นะครับก็จะม้วนลาน2ฝั่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานของแต่ละเครื่องที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเราเห็นและเราสังเกตดูนะครับถ้าเป็นทาง Citizen เนี่ยหรือว่าแบรนด์ไหนก็ตามนะครับ ถ้าเราดูฝาหลังนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นเจ้าตัว ฝาหลังนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดู เนี่ยนะครับ ตัวฝาหลังของเขานะ กลไกอัตโนมัติเนี่ยจริงๆอ่ะมันระดับประมาณ10,000เนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องกลไกอัตโนมัติหรือว่าเครื่องมันมากเท่าไหร่ก็ได้มันมีการคัดเครื่องอยู่ประมาณเดือนนึงก็ 5-6 นาทีโดยประมาณเหมือนกันอยู่แล้วแต่ผมจะบอกให้แบบ เอาไว้แบบเราดูเนาะ ตัวเนี้ยถ้าเราสังเกตเห็นตัวลูกตุ้มการเก็บพลังของเขาเนี่ยถ้าเราแกว่งเนี่ยเราจะเห็นมันหมุนฟรีไหมอันนี้คือการหมุนแบบนี้มันยังไม่เข้าลานนะครับมันคือการหมุนฟรีนะครับคือกลไกของเครื่องอัตโนมัติแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเนี่ยก็ไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Citizen ก็อีกแบบนึง Orient ก็อีกแบบนึง Seiko ก็อีกแบบนึงนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นหมุนฟรีเนี่ยเหมือนมันมีความที่มันลื่นกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจริงๆแล้วเนี่ยในระดับช่างเนี่ยถ้าแบบเนี้ยมันยังไม่เข้าลานนะครับมันยังคือตัวเนี้ยเครื่องตัวเนี้ยว่าง่ายคือมันม้วนลานแค่ฝั่งเดียวแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องกลไก 4R เนี่ยการม้วนลานเนี่ยมันจะใช้เป็นตัวหนวดกุ้งนะครับเป็นการม้วนลานทั้งสองฝั่งไม่ว่าลูกตุ้มจะหมุนไปฝั่งไหนมันก็จะม้วนลานทั้งคู่นะครับแต่อันเนี้ยจะม้วนลานแค่ฝั่งเดียว นะครับ คือเราใส่อ่ะมันไม่มีทางที่จะหมุนวิ่งวิ่งวิ่งนี้แน่นอนนะครับเวลาเราใส่อยู่บนข้อมือนะครับมันก็จะม้วนลานฝั่งนี้บ้างฝั่งนั้นบ้างมันก็จะม้วนม้วนไปเรื่อยๆนะครับลูกตุ้มแกว่งเมื่อไหร่มันก็ค่อยๆเก็บพลังงานไป ถ้าเกิดเราไปลงลึกในเครื่องเนี่ยผมกลัวว่ามันจะลึกกว่านี้แล้วก็จะงงแล้วก็จะยาวนะครับเอาเป็นว่าเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยถ้าถามว่าอันไหนคุ้มค่ากว่ากันเนี่ย ใกล้ๆกันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงอัตราการสึกหรอหรือว่ากลไกการทำงานอันไหนที่มันจะอยู่ได้ยาวกว่าผมเชียร์ Citizen มากกว่านะครับ เพราะว่า อะไรต่างๆเนี่ย ตัวเครื่องต่างๆเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ทนทานมากกว่านะครับถ้าเราเทียบสเปคเนี่ยเอาจริงๆก็ใกล้ๆกันนะครับแต่ถ้าเกิดถ้าให้เลือกเครื่องได้เอาเฉพาะตัวเครื่องก็ Citizen ก็เครื่องของเขาเนี่ยก็จะมีอายุการใช้งานที่ดีกว่า นะครับนี่คือเกี่ยวกับระบบกลไกข้างในนะครับตัวนี้จะใช้ตัว ไม่ลงลึกดีกว่านะครับไม่ลงลึกดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบเกี่ยวกับเครื่องเนี่ยไว้เดี๋ยวผมแกะเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยเอามาเทียบให้กันแล้วก็เอามาดูให้เพื่อนๆดูว่าเครื่องแบรนด์ไหนเนี่ยมันมีอะไรใกล้เคียงกันขนาดไหนแล้วก็มันมีอะไรที่ดีกว่าแต่ถ้าเกิดเราพูดจริงๆแล้วเนี่ยในระดับราคาเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็น Citizen Seiko Orient นะผมกล้าพูดได้เลยว่ามันมีระดับการทำงานหรือว่าประสิทธิภาพการทำงานที่ใกล้กันนะครับแตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองในการเก็บปลาในการดูแลรักษาหรือว่าในการซ่อมถามว่าอันไหนซ่อมยากสุดมันก็พอๆกันหมดนะครับยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมว่าน่าจะมีคำตอบสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้โอเคครับวันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ